สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระ กำแพงซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะกัน เรามาดูเรามาศึกษาซึ่งลักษณะของพระก็คือจุดสังเกตต่างๆแทบจะมองไม่เห็นเพียงแต่ดูว่าวาระอายุของพระองค์นี้ได้ถือว่าชัดเจนเราก็จะมาศึกษาดู การผุกร่อนของเนื้อพระที่ได้อายุ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระกุซึ่งพระกุผมให้ความสำคัญของวาระอายุเป็นหลัก รองลงมาก็คือเนื้อและเนื้อพระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นเนื้อพระของ กุทุ่งเศรษฐีกำแพงกุทุ่งฝั่งทุ่งเศรษฐีอย่างนี้ เราจะมาดูนี่ความผุกร่อนของเนื้อพระ ถือว่าได้ความเก่าของพระได้ เป็นพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะ เราจะมาดูมาขยายมาศึกษาด้วยกัน นี่เรามาขยายดูพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะกัน ซึ่งจุดสังเกตต่างๆของพิมพ์แทบจะมองไม่เห็นแล้ว แต่ ลักษณะอย่างนี้ผมดูเนื้อดูธรรมชาติของความเก่าของพระซึ่งผมให้ความสำคัญ อันดับแรกของพระกุผมให้ความสำคัญคือวาระอายุได้ธรรมชาติของพระได้ เสร็จแล้วก็พิมพ์ส่งรูปเนื้อหา มวลสารต่างๆของพระ หลังสุดก็คือพิมพ์เหมือนกับองค์นี้ถ้าเราจะดู พิมพ์ก็แทบจะดูไม่ได้เลยแต่เราดูเนื้อพระดูความเก่าเป็นหลัก เรามาขยายมาพิจารณาด้วยกันดูละเอียดละเอียด เป็นพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะ เรามาขยายดู พิจารณาด้วยกันว่าเป็นยังไง เป็นพระกำแพง ซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะ เราจะมาขยายมาพิจารณาความเก่าของพระ ด้วยการดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็นเนื้อพระ กำแพงซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะ ความเก่าของเนื้อพระเนี่ยการผุกร่อนการ ผุหรืออะไรต่างๆของพระ ได้ผมถือว่าได้อย่างนี้ได้อายุเป็นเนื้อพระที่ได้อายุ ลักษณะของพระคือผมมองคือพระองค์นี้อยู่ต่ำอาจจะเป็นพระที่แช่น้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ การผุของก่อนของเนื้อพระก็เลยมากกว่าปกติ เป็นพระกำแพงซุ้มกอ พิมพ์ขนมเปี๊ยะเป็นธรรมชาติของพระกุ คล้ายๆคราบเกลือหรือคราบอะไรขึ้น พระ เนื้อพระ ผุก่อนเป็นเอกลักษณ์ของพระที่ได้อายุ จุดหนึ่งเรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันเป็นพระกำแพงซุ้มกอ ฝั่งทุ่งเศรษฐี ที่หน้าอกเป็นเม็ดๆคล้ายๆมองในแง่ขยายใหญ่ๆออกมานี่เป็นคล้ายๆขี้เกลือหรืออะไรเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของพระกุ เราดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูละเอียดดูช้าๆดูชัดๆดูเนื้อ ดู จุดสังเกตต่างๆไม่ได้เราก็ดูวาระอายุของพระเป็นหลัก ซึ่งผมให้ความสำคัญของพระกุ ในวาระอายุเป็นหลักซึ่งมันจะแตกต่างกันกับ การศึกษาการเล่นพระของเซียนพระปัจจุบันเขาจะให้พิมพ์ทรงเป็นหลัก แต่ลักษณะอย่างนี้เราดูพิมพ์ทรงดูคร่าวๆก็คือหลายๆจุดเข้าลักษณะของพระ พิมพ์ที่วงการเขานิยมอยู่ มีลงในหนังสืออย่างนี้ ความเก่าของพระความผุกร่อนของเนื้อพระ เราจะมองเห็นชัดเจนเป็นพระ กำแพงซุ้มกอ ฝั่งทุ่งเศรษฐีลักษณะผุกร่อนของ เนื้อพระผมถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระกุ เรามาดูถึงแม้จะดูพิมพ์ดูจุดสังเกตต่างๆของพระไม่ได้ เราดูเนื้อพระดูวาระอายุของพระเป็นหลักซึ่งการเล่นพระกุผมให้ความสำคัญตรงนี้เป็นหลัก หาพระแท้ให้ได้ก่อน ส่วนกุส่วนอะไรต่างๆก็ว่ากันทีหลังเหมือนองค์นี้ ผมมองคือเป็นพระแท้แต่กุ ระบุไม่ได้ แต่จะตีฝั่งแค่เป็นฝั่งทุ่งเศรษฐีของจังหวัดกำแพงเพชร เรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เนื้อพระความเก่าของพระธรรมชาติของเนื้อพระเป็นยังไง เรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เนื้อพระของกำแพงเพชรเมื่อเนื้อได้อายุ เป็นเอกลักษณ์ของพระกุ การสึกการอะไร เรามาดูเรามาศึกษาเป็นพระ กำแพงซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นพระกำแพงซุ้มกอ พิมพ์ขนมเปี๊ยะฝั่งทุ่งเศรษฐีพวกกุเรา ดูพิมพ์ดูอะไร แต่ระบุชัดเจนไม่ได้ก็เพียงแต่บอกว่าเป็นของฝั่งทุ่งเศรษฐี ซึ่งลักษณะของเอกลักษณ์ของพระกุเรามองเราเห็น เราดูเราศึกษาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็นกำแพงซุ้มก่อด้านหลังกำแพงซุ้มก่อพิมพ์ขนมเปี๊ยะ ธรรมชาติของเนื้อพระ เก่าเราจะมองเห็น เอกลักษณ์ต่างๆอยู่ เป็นพระกำแพงซุ้มก่อของ ฝั่งทุ่งเศรษฐี พิมพ์ขนมเปี๊ยะ ขอบข้าง เรามาดูเรามาศึกษาเป็นขอบข้างของ กำแพงซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็นขอบข้างของพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะ เนื้อธรรมชาติในการผูกก้อน พระน่าจะเป็นพระที่แช่น้ำการผูกก้อนของเนื้อพระ โดยส่วนตัวผมมองคือเนื้อพระแบบนี้ธรรมชาติของพระแท้มี ขอบข้างเรามาดูเรามาขยายดู ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นพระกำแพงซุ้มก่อ พิมพ์ขนมเปี๊ยะ เรามาดูลักษณะการผูกก้อนธรรมชาติของพระกุเรามาดูถือผมโดยส่วนตัวผมมองคือนี่เป็นเอกลักษณ์ของพระกุ เรามาดูเรามาศึกษา พิจารณาด้วยกันดูละเอียดละเอียดดูช้าๆดูชัดๆการผูกก่อนของพระถ้าเรามองอย่างนี้ว่า ดูยากหรืออะไรมันก็ยากถ้าเราคิดมองอย่างนี้ว่าเปรียบเทียบกับเนื้อพระคงที่ ได้อายุอย่างนี้ เราจะเห็นมองเห็นความ ผุก่อนความเก่าของเนื้อพระให้เห็น เป็นพระ กำแพงซุ้มก่อ พิมพ์ขนมเปี๊ยะ เรามาดูเรามาศึกษานี่เป็นพระกำแพงซุ้มก่อพิมพ์ขนมเปี๊ยะ